ส่งไปสิ
ตามไป
อ่าแวะมาใหม่นะ
ส่งของแล้วเหรอ
ไม่ห้าเลย
ส่งแล้วส่งไปไลน์
เก็บ เก็บ promo ลูก
เบอร์ห้าสิบ
อ๋อมีของพี่ด้วยไหม
เออ
อะไรนะ
ได้ส่งของพี่ไปหรือไม่
ฮะ ไม่เอาอะไรลง
ยัง
ยังเหรอ
เป็นบัตเทียนที่ซึมเศร้ามาก
ลงพี่ลูกค้าพี่โอมหาบิวไม่เจออะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอย่างงี้ถ้าโชว์พี่ก็ต้องเริ่มก่อนดิ
ส่งพรุ่งนี้เหรอ
ใจกล้า
ใช่ไหมล่ะ
ทีนี้เห็นว่าเอดีบอกว่าต้องไป
ถ้าผมไม่หลุดใจ
ของให้เอดีต่อ
ได้ได้เดี๋ยวบอกลูกค้าก่อนก็ได้ส่งพรุ่งนี้
ก็บอกเจอตุ๊กแกเสียว น่ากลัว
เอาเก็บได้พี่แล้วเหรอ
เขาเขากลับบ้านเขาหนีพี่ไปแล้ว
อ่าอุตส่าห์มาเล่น
พี่บอยเบอร์อะไรพี่
คอน
เออเล่นสนุก
สิบสอง
เอาแต่เลย
เอา
ไม่มี
ว่าเอาใหม่
รู้แล้ว รู้อยู่แล้ว
ลงมาอย่างนี้แสดงว่าพี่บอสแพ้แล้ว
ชนะใจเย็น
ได้ อ้าว
ใจเอา
เริ่มก่อน พี่โอม
ผ่านเลย
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเลย
ใช่ซื้อว่าแหวน
เพราะคุณอยากลองเปลี่ยนห้า
ว่างเอาไว้มาพี่บากรถ้าวันเสาร์พอแข่งพอมาได้ใช่ไหม
หนึ่งดอกครับ ไลท์หลังจั่ว
นี่เมื่อกี้ชนะ
ตอนนั้นสอบก็หลุดเอลเดอร์
ตี
เร็วกัน
ไปเกมหนึ่งอะเมื่อกี้
เกียร์สาม
ชนะสองหนึ่ง
โอ้ย โอเวอร์
เฮ้ย
ตัวหนึ่ง
สอง
มาเร็วไปเป่า
แพ้พี่บอสกับแพ้ไปนั่นไปหลุดเอลเดอร์ไป
อ่าตัวหนึ่ง
ใครเข้าลูก
คนที่เกิด
อ๋อพี่บอสอ่ามา
พิเกตี
เอา
ร้อยสกิลนิโน
ลัคกี้ดอลูกมีพี่บอสเขาได้กันทุกคนเลยดูดิฮะมันเป็นที่เบอร์หรือเป็นที่คนเนี่ย
เป็นที่โทรศัพท์
เป็นที่โทรศัพท์ใช่ไหม
หญิงก็ไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ยเอาไปขายทั้งคู่เลยโทรศัพท์เนี้ย
เพิ่งซื้อมาเองอะ
อืม
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเปิดเปิดทิกเกอร์
ผมว่าผม
โอ้ยเนี่ยพูดเลยเข้าเลย
รายการจุ๊บตี
ใช่
ได้เช็ค อ่าเกรดซี
เอามาเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูป
ส่งส่งพรุ่งนี้ใช่ไหมลิซ่า
มีเข้า
เฮ้ยชิรู้มาก
ได้ได้
วันนี้แบบเวียนหัวละ
ชัวร์
มา
อ่าทิ้งคิริ
ซูชิมาเลือกกล่องลูก
ไอ้สองไปสาม
กำเยอะ
เอ้ยหนึ่งไปสองโชว์เปิดท็อป
ไม่ไม่ข้ามอันนี้ไงเป็นพี่แบงค์ไม่ได้นะ
เฮ้ย
โอ้ย
เก่ง
พูดว่าขนมกล่องไม่ได้
สิบสี่ไปจ้า
บอย
นะ
คีออกแอน
โอ้ย เจหนึ่งชิกี่พลัง
อ่าแล้ว
เพราะถ้าสลีถ้าที่สองมีสลีหลากหลายให้เลือกมา
ไม่นะ แตนดอ
เดี๋ยวผมมีผมมีเกียร์สามกับสองใบพี่ผมโชว์ไม่ได้
ห้าแอน
ตี
ยกเว้นคู่นี้ดิ
เกิดเกินเกิน
เลยดู
ถ้าสามสิบ
กิลเกตสองมาดูเลยครับตัวบัส
ก็เลือก
กูว่านะ กูเจอเจมส์รอบนี้เชื่อกูว่า
ใช่ถ้าใครเอามาตะกร้าเข้า
อาจจะเจอไหมโรงเรียนก็ได้ครับพี่
กูไม่เชื่อ
ก็กล่องนี้ขยับไป
เออ หมดกอง
อ้าว ใส่กี่ใบนี้ใบเดียวเหรอ
อย่าบอกนะโอเวอร์อะ
ขึ้นมือสองใบเหรอ
เรามีไหมกราฟไปนั้นน่ะ
ขึ้นอยู่ว่าเราเรา
เดี๋ยว ทำไมการ์ดกับหัววัว
เอาไม่คืนไป
ปล่อย ปล่อยเลย
ไม่สุทีหลังไม่นอกใจเบอร์เราโฉย
พี่บอสเช็คน้องไงลูก
จะว่าไปวันนี้ที่หนึ่งหรือที่สองมาได้แล้ว
เออที่หนึ่งจะเป็นเพม
ไม่กล้า
อ๋อโอเค
ตอนผม
เออตอนแข่งกูบอดบอด
ของไม่ใหญ่เราไป
จบสนาไลโดไม่ใช่โอเวอร์เดส
ไอ้นี่ให้สองรอบเอง
แล้วไงพี่บอสจริงๆการที่รอเพราะว่าเราเราต้องการจะแจก
ไปห้าพัน ตัวสอง
ไอ้นี่ไม่ต้องฟาร์มตายเลย
อ้าวเหรอ
นี่ไม่ดีอะพวกเนี้ยเขาไม่เขามาแข่งดีกันเขาเขาเขา
อ้าว
ขอ
แต่เออแต่ทำใจไว้แล้วแหละพี่บอสเพราะว่า
โอ้ย นี่มัน บีทีศูนย์หนึ่งนี่หว่า
เรากำลังที่จะสลับมาลูก
โยมีกี่สามสองใบ
เพราะว่าเดี๋ยววันข้างหน้ามันวันอาทิตย์มันจะมีแวนยุ่นด้วยไงพี่บอส
เชื่อมั่นในการจั่วครั้งหน้าสิ
เฮ้ย ใช้คุ้ม คอตัวใหม่
เป็นดีวันเสาร์
กดเทคได้ไหมครับ
กดไปแล้วครับ
เออ
ตี
ก็จะค่อยๆขยับไปลูกแล้วเดี๋ยวเราจะ
ไม่กดเทค
เฮ้ยไม่กดด้วยสองได
ฟังเสียงเขาว่ามันโอเคไหมพวกที่อยู่แวนที่อยู่เล่นแวนดีอะ
เฮ้ยฟอนต์
ว่า
จะ
ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ออกอีก
เพราะว่าคุณแม่
อย่างนี้เป็นสองหมื่นห้าสองหมื่นห้าอีกข้างสองหมื่นแปด
จะเอาแวนยุ่น มาลงวันอาทิตย์
เข้าดิ
เพิ่มอีกวันหนึ่งเพราะว่า
เอ้ย อันนี้เป็นสามแปด
วันศุกร์
เอาเข้าเลยปล่อยมาเลย
เอ้ยสองแปดถูกละ
บางทีอ่ะคนที่อยู่แถวเนี้ยเขา
โอ้ยเกียร์สามหมดเลย
อ้าว
บางทีเขาอยากมาแข่งแต่ว่าเขาจะต้องมาเก็บซอง promo
เออโจเกียร์สามขอบคุณ
แต่ว่า สุดท้ายอาจจะต้องแบบบางคน
ทิ้งคลิ
เวลาอะไรเงี้ยเรา
ไลท์เลยเป็นกัน
หนึ่งทุ่มเขาบอกงานไม่ทัน
บาส ทีออน
เออ
สองใบสามโชว์สามสามใบ
มาแข่งได้อะไรเงี้ยเออเขาก็เลยบอกว่า
เนี่ย
เป็น
โอเค
จัว
ไปได้ไหมที่จะให้มันลงแบบเสาร์อาทิตย์แล้วก็ที่เขาสามารถจะมาลงได้
ลงออเดนลงมาบาสสอง
โอ้ย
แม่ก็เลยมองว่าจะเพิ่มการแข่งยุ่นคือจะลดวันศุกร์ลง
โซบาส คอมือหนึ่งใบ
เหลือแค่
ที่ไม่ถ้าไม่เกตสามจัวสอง
วันศุกร์เว้นศุกร์แล้วก็มาเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรเงี้ย
คนนี้ลงมาอะไรนะโซบาสหนึ่งดูกองใบบนสุดใช่ไหม
แต่แต่เมื่อถ้าขยับ
ใช่
มันต้องให้เพราะแวนดีไม่สามารถที่จะไปโปนกับอะไร
เลือกเอาไว้บนหรือบนเลือกคอฮะ
คอคอลัมน์
ถ้าเป็น normal call ถ้าเป็น
เดียวกัน
ก็เห็น
ถ้าไม่ใช่ normal เอาไว้ที่เจอ
ไม่รู้มาจากไหนกันนะ
เฮ้ย ไม่มีแดม
ถ้าทะลุยี่สิบกว่านี่ไม่ได้เลยนะมันใช้เวลาสามสี่ชั่วโมง
ไม่เป็นไร
เราไปรีบๆเขาไม่ได้อ่ะ มันต้องเล่นอ่ะ
ขายอะไรอีกอะ
แต่วีเนี่ย
เฮ้ย
ยังไงคนมันก็อยู่ที่ประมาณ
ยังขาย
ไม่เกินสิบสี่คนอะไรเงี้ย มากสุดอะไรเงี้ยเออเราก็เลยมองว่า
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
ถ้าเราเริ่มวันถ้าวันอาทิตย์แวนยุ่นมาลงแล้ววีอยู่วันอาทิตย์ประมาณบ่ายสองครึ่งเลิกก็ไม่เกิน
ดีกว่า
เฮ้ย
สี่
มันเอาฮิตนี่หว่า
อ่า
ได้ที่สี่
ทุกใบบวกสองมันโอเค
ก็เลิกประมาณ
ไม่มีออเดอร์บูเสียดายอะสิบห้า
วี
เฮ้ยกัน
ก่อนถ้ามันไอ้นี้คือ
ที่นี่กว่า
พอตกลงได้แล้วก็อาจจะประมาณ
สิบห้า ไอ้นี่ไม่อยากให้ทิ้ง
ชิวบวกห้าพัน
เลทก็สองครึ่งเราจะได้ไม่เลิก
อ่าสิบห้าบวกสี่สิบเก้าแวนกัน
เนาะ
ฮะ
ใช่ปะ
ถ้าไม่ไม่ไม่
เท่าไหร่นะ
ไม่พยายามไม่อยากให้
สิบห้าบวกสี่ก็สิบเก้าไง
เลิก
อ๋อตีสี่สิบเก้า
อะไรเพราะว่า
สิบเก้าสิบเก้า
มาเลย
เข้าใจอ่ะ อืม
ทิกเกอร์ทิกเกอร์เปล่าอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เนาะ
ไม่ใช่
เจอแบงค์ใหญ่
ตัวชี้เนาะ เออ
ดาเมจเช็ค
คุณแม่ก็แบบ
ทุกตา
เดี๋ยวเจอเกียร์สามทิ้งมือ
ฟังฟังทุกคนนั่นแหละ
โอเคครับป้า
นี่ไม่รู้
นะ
ถ้าผมได้ที่หนึ่งแสดงว่า
ทำอะไรได้ลุก
payment ในร้านที่เอาไว้ให้
หกหมื่น
เพิ่ม
ยืมเพิ่มอีกหนึ่งผืน
ได้
จะเอาอะ
เฮ้ย ผ่านไอเจไปให้ได้นะ
เท่าไหร่
ยังไงก็ได้แล้วแหละนี่บอกว่าตรงนี้มีที่สงสารแล้ว
ยี่ห้าไปเลยไปเลยไปเลย
โซชาร์
ยังไม่เสร็จใช่ไหมเออไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
สลีฟมันเลือกอะไรได้บ้างอ่ะ
ก็
ถ้าเลสสองมันจะทิ้งกี่ใบนะพี่อมเลสสองทิ้งกี่ใบ
เลห้าหกลายอ่ะ nation กับอีกสามลายอ่ะ
อ๋อ nation เลือกได้ใช่ไหม
nation อ่ะห้า nation กับอีก
อ๋อมีสองทิ้งห้า
ทิ้งห้าเหรอ
สามลูก
โอเคผมเลือก nation
ใช่กดเปล่า
ปิดสามทิ้งสามปิดสี่ไม่ทิ้ง
อาจจะเป็นที่สอง
เฮ้ย ไม่บูท
ก็แล้วแต่
เอาดิดิดิแม่ง
แชมป์กับ
โอ้ย ลืมเลยต้องไม่บูทนี่หว่า
รองแชมป์มีสิทธิ์เลือกเอาอะเพราะว่า
เดี๋ยวเลือกกันก่อนแล้วก็
เอ่อแชมป์ได้เลือกก่อนนะเออถ้าแชมป์บอก sleeve รองแชมป์ก็เอา
รอยครับเมบาเตียนรอเมนแล้ว
playmat ไปลูก
เดี๋ยวโดนดราม่านะ
เอาเอา
อ่าตีตีไม่ก่อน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 
กลับมาอีกแล้วอ่ะไปดูที่ไอ้
เท่าไหร่ สิบห้า
promo เหรอลูก
ใช่
สิบเอ้ยมาเลย
ยืมยืมก่อนไม่ต้องอ๋ออยู่ไหนมามาเอา
อู้
promo
แต่ดอ เฮ้ยตุ๊ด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 ไม่ไรจากมือใช้เทค
ซูชิบอกกล่องอีกแล้ว
หนึ่งเขาจะบาร์
บอกเราต้องขยับไปนะ
แวนเนี่ยแวนคู่แข่งเกียร์สาม
เราจะเป็นนักสะสม
จำไร
สุริยไลเหรอ
ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เออ
เอาเฮ้ยอันนี้ไม่ไลฟ์ปกติ
พี่บอสพี่บอสมาดักเกิดน้องไม่ได้นะซูชิบอก
ไม่ไรเฟียวครับเอาเฟียว
อะไรนะ
อ่ะไม่ไม่กดชุบก่อนอ่ะ
พี่บอสจะดักเกิดน้องไม่ได้นะ
เปล่าไม่รู้เรื่อง
เออว่ะเนาะ
ใช
ไม่เป็นไร
่
บิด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 
จริงผมก็แค่เล่นตามปกติผมว่า
เออมันเป็นเลิกด้วยใช่ไหม
เทคไว้กาทิ้ง
ชุบศูนย์
ใช่ เด็กคือจริงๆอะ
บางที
ชุบเกตศูนย์
เด็กผมอะ เป็นเด็กประเภทถ้าเจอ
ชุบอะไรวะ
คอเอ้ย
นี้เลยอะ
ไม่ชุบทิกเกอร์เหรอ
คอครับเลย
มีสองใบเหรอ
เออ
ก็มีสองใบ
พอทอยเต่าพี่บอสก็เลยเลิกก่อน
อ๋อ
อ้าวโดนโดน
ซูชิทอยแพ้เลยลูก
โดน
อ่ะเทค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 
โดนเกีย
ตอนแรกแปด
เทควะ
พี่บอสก็เหลี่ยม
อ่าอ่าอ่า
จริงๆตอนแรกอะสูสีประมาณ
เออกดละ
เดี๋ยวแข่งเกียร์สามบัตหนึ่งอะฮะ
เก้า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 อะ
ใช่
เหรอเออ
เก้าสี่รอบอะ
เก้าสี่รอบเลยเอ้ย
นี่
ไกลล่าง
ค่าตามประมาณเก้า
แกล่าง
นี่พี่ไม่ยอมไลฟ์เลยยอมกดเอก
อะ
เออไม่เอาก็เทค
ผมไม่เอาสนี้ของนี่เลย
คอฮิว
ยังปั่นอะ
ไอ้
หยิบเกตูนเอ้ย ไม่ใช่กูผิด
ได้นะนกซูชิเนาะ
หยิบหนึ่งใบที่เป็นโอเวอร์เดสนี่เฟียวจัด
ถ้าเราขยับมาวันเราไม่เดือดร้อนเนาะ
บายูน่าเอ็กฟิลิเบีย
เออเพราะบางทีแต่ก่อนซูชิก็มาวันมาแข่งแล้ววันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะก็ประมาณ
อิฟเรเดียนใบเป็นเกตสี่เคาน์เตอร์ชาร์จ หนึ่งใบ
โกงมากรับโกงมากรับไม่ได้
เช็คแวนการ์ดทำงานหนึ่งเคาน์เตอร์บาร์
ถ้าแข่ง
ยิงแดมปะ
ซูชิอาจจะชอบ
เอาออกก่อน
เย็นมากเนาะ
ชุบ
แล้วไงต่อ
แต่แม่ก็ไม่
เรื่องแวนการ์ดแข่งยิงหนึ่งดาเมจ
ไม่อยากเลิกเย็นมาก
ตกรอไป ชี้พลัง
อ่า
โกงว่ะ
ไม่โกง
ใช่ใช่ไม่อยากเพราะว่าบางทีเราต้องกลับไปครอบครัวด้วยไงลูก
ตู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 
โอ้ ย
เพราะเราก็มาตั้งแต่บ่ายสองโมง
ตู
ของเสริม
แล้ว เลิกเย็นใช่ไหม
บวกไปเท่าไหร่เนี่ยสองหมื่นปะ
บอกไปสองห้าทะลุ
เดินดูอย่างเงี้ยเออ
เมตาเปลี่ยนเลยปะเนี่ยจำไรได้
ตั้งหลายรอบนะ
เนอะ
เออ
ไม่เปลี่ยนหรอก
มันมาคับเอาทุกใบเลยปะ
น่าจะโดนอยู่
ใช่
ตอนลงอ่ะ
เออ
ใช่ทุกวันเลย
อ๋อ
แต่บอกคุณพ่อว่าไม่ได้ไป
เดี๋ยวละฐานะบูมเมินเช็คไว้จาก
เอออยู่ที่ร้าน
เกียร์อ่ะ
เออว่ะ แล้วเมื่อกี้หายไปไหนวะไม่ได้แข่งเหรอ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่เคยมาร้านเราสัก
ฮะ
ตกรอบแล้วเหรอ
ครั้งอ่ะเขาจะเข้าใจว่าแม่แม่ไป
ตกแล้ว
ไปแพ้อะไรมา
ผมเอาซอก้าลง
อ๋อสองกันไม่เอาเรื่องนี้ลงไง
เหรอ เขาไม่เข้า
ย่อยไปอะไรไปแล้วยี่สิบสาม
จราจรลุกมาแรงกว่า
รอพีทีเข้าไงสิบเก้าเอง
ใช่ใช่
เอาแล้วมีจำไลฟ์มาไม่โกงเหรอ
แค่ส่งก็พอแล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาไว้ใจเขาก็
ก็ไม่เก่งขนาดนั้นปะ
หรอ
แค่เริ่มแค่ก็แค่เริ่มหลังก็ได้ไรเลย
ก็ก็มันก็ไม่เคบอกว่า
RPG
เร็วเร็วก็เถอะสวัสดสองแดน
อะไรอย่างเงี้ยพวกเราไม่ไง
บวกห้าพันตามเดทเนาะ
ใช่ใช่ใช่บวกไปห้า
ไอ้จำไลฟ์มันต้องแคร์อีกฝ่ายเกรดสามปะ
ห้ายี่สิบยี่ห้าใช่
ใช่
อ๋อ
บวกเท่าไหร่
ต้องเริ่มหลัง
บวกไปยี่ห้า
ห้า
ยี่ห้าอันนี้
ไปได้ห้าสิบแต่ตอนนี้
อันนี้ชนะปัดหมื่น
มีชุดสีมีอะไรนะ
ใช่นี่บวกห้าพัน
เทค NPG แวนแล้ว
ซิปเปอร์ไดโนทิกเกอร์
แล้วเหลือง
โนทิกเกอร์ แล้วก็โนทิกเกอร์
โอ้ย ดีรอดอยู่เว้ย รอดเว้ยรอดเว้ย
กี่ใบลูก
มีใบอะ
สามจ้ะ
สามใบ
ไปสองร้อย
เอ้ย มันกัดได้ปะวะ เฮ้ยเอาพีจีมา
ต้องใบทิกอ่ะ ต้องใบทิก
สามหก
เอา
ใบ
เขียวไม่เยอะแต่เขียวมีข้างในอีก
โอ้ยเท่าไหร่
พี่บอกเราไม่น่าเหลือง
พีจีพีจี
อะไรใส่กันเนี่ย
ทิ้งไปเลย
ยังไม่อยากอยาก
อ่า
พัน
เดี๋ยวจั่วพามให้ดู
เฮ้ย
นี่คือเหตุที่ทำไม
เฮ้ยเอวาจะเก็บนะ
จั่วพาม
ไม่อยากใส่สายเหลืองให้
อย่าจะไปซื้อใกล้ๆหนูก็หมดหมดหนูแม่บอก
กี่โมง
หลุดงั้นเหรอโฮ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 
แต่ตอนนั้นเขาได้ไง
เฮ้ย แค่นี้ก็ชนะได้เว้ย
เขาคนนี้สิ
เฮ้ย
บวกสองพันแถว เอ้ย ทุกคนดิยกเว้นคนนี้
เหลือแค่นั้นเหรอ อืมไวว่ะ
พี่อยาก
ต่อสีม่วงเลย
อะ
เอวารอบแรกไปเล่น
ใส่ดอสองใบฟอนต์สอง
ดูเลย
ดอสาม
ลงทับประมาณได้ปะ
ได้
แต่ว่ามัน
ได้
แต่
ต้องดูว่าคอมไบมายังถ้าคอมไบไม่มาก็ใส่ดอสาม
คอไม่ได้นะ
ฮะ
ก็ได้
คอไม่ได้ มันต้องคอยแถวตัวแถวแถวช่องตัวเอง
คอย ใช่
คอลัมน์ตัวเอง
ยิวนี่คือ
ฟอยสองฟอยหนึ่งน่าเกลียด
แต่ดูได้ดูบวกคอได้
เกลียดอ่ะ
ชิบหายกดเอาเดนไม่ได้
เออ นะ
มันบวกต้องเถิดมา
โครา
ไม่
ไม่บวก
โคราบอกให้ให้ให้ดูหน่อย
เจาะข้าง
ได้นะพี่ซื้อพี่ซื้อให้ผมกินใช่ไหม
มาเดี๋ยวศูนย์อะไร
ยูโซชาร์
แต่มันใช้เวลานานหน่อยนะ
ศูนย์สี่ใช่ไหมเออ
มันวิ่ง ไม่บูท
ใช่
เท่าไหร่
บูทไม่ได้
เท่าไหร่
สิบห้า
ยี่สิบแปดเอามาสองได
เอวา
เช็คทิก
ที่แวนการ์ด
ใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ออก
เฮ้ย เกือบ
ติ๊กเอสาม
ตั้งค่าใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือ
ลุกหกหมื่น
ใช่เพิ่งซื้อ
ช่างมันบวกหมื่นน่ะบ้านสอง
อุ้ยบิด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 
เฮ้ย
เอ่อ
บวกห้าพัน
เท่าไหร่
อะไรนะซูชิ
ป้าป้าครับ
ยี่สิบ
จ้า
ออกได้
วันนี้มันมีโออิชิขวดหนึ่งแล้วก็โคอาล่ามาชิอีกหนึ่งนะ
ยี่สิบสองได้
จี
แต่พี่บอสหิว
ทิ้ง
อยากลองกินไม่เคยกิน
โยก้า
เออ
อันนี้ป้าเพิ่งซื้อมาเลยเหรอ
เอ้ย
ฮะ
เนี่ย
ใช่
ฟอนต์ฐานะปัดปืน
ว้าวรถอะไรอ่ะ
ป้าเห็น
รถเลยรถรถ
อ๋อซื้อนานแล้ว
ป้าเห็นแล้วป้าส่งมัทฉะ
อร่อยปะ
ซื้อนานแล้ว
ด้วยก็เลยว่า ใส่นี้
อร่อยปะไม่เคยกิน
ผมกินแต่รสชาเขียว
มันนมนมอ่ะพี่
มีรสชาเขียวเลย
มีเอารสชาเขียวนั่นไง ตั้งอยู่อ่ะ
กูอาจจะเคยกินแต่ original ก็เลยไม่รู้จักรสอื่นแล้ว
ผ่านแล้ว
มันจะออกนมนมเป็น white chocolate อ่ะ
ยังไม่ตีใครอ่ะ
เลส
white chocolate
อ๋อ
เลสสี่
ตัว white chocolate กูชอบเลย
ที่ชอบคนขาวอะไม่ชอบไม่ชอบ
เออ
dark chocolate
ชอบเขย่าให้เป็นลูกกลม
อ่าแม่ครับคืนไปผมจะไม่นอกใจเบอร์แปดแล้ว
วันนี้นอกใจบอกแล้ว
ไม
นอกใจเบ่ อร์แปด
นอกจากไม่เข้ารอบแล้วก็พี่ดอกก็ไม่ได้
นอกใจทีเดียวล่มเลย
ทีเดียวเลยใช่ไหม
ดูดูไว้ดูไว้
อะไรอ่ะ
ๆมารอบชิง
โอเจหยิบการ์ดติดโอเดขึ้นมือ
ซึ่งมันไม่มี
ก็
ไอ้ยีไปไหนไม่
โอเวอร์ยังไม่ออก
เฮ้ยกลับมืดไม่ได้ลูก
กลัวเหรอไม่กลัวหรอก
เออตกโอเวอร์ก็เดินจั่วพามแค่นั้น
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก
แค่นั้น
ได้แค่นั้นเอง
ใช่ไหมมืด
แพ้
ใจเรา เห็นไหมพี่บอสผมแล้วบอกแล้วพี่ไม่เจอเจมส์หรอก
เอ้าจริงอ่ะเฮ้ยมึงแพ้เหรอ
อะไร รู้ว่าแพ้ว่าอะไร
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยฮิวฮิวโอเวอร์แม่งไอ้เหี้ย dam ห้ากลับมา
ยี่สิบสาม
dam สอง dam หนึ่งไอ้เหี้ยแม่งทุก turn เลยแล้วก็
แปด
ต้องเตรียมตัวเต้
สามหนึ่งโจมตีบรรยากาศ
มานี่
เจอเข้า
มึงตั้งแต่เราแพ้โอเวอร์ใช่ไหมแล้วแบบมันกลับมาฟื้นคืนอีก
ตัวบาสด้วย ลุกคือ
เจอเข้า
ไม่น่าจะเกมแค่แคนนอส
ทริปเปิลได จะเข้าเหรอ
เหรอ
แม่บอก
ตายซะเฮ้ย
อะไรนะแม่
ปนด้วยปนกิน
เออยี่พลัง
อ้าแตก
ตังค์พี่หนึ่งยัง
เกียรติ
ตั้งกล้องมา
ปนเลย
ตังสิ
ข้ามไปไหนเนี่ย
ตั้งได้เลยพอเสร็จเสร็จ
จะมาเก๊ก็ได้
มาเปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ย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 นผู้เล่น
เบอร์อะไรกับเบอร์อะไรลูก
ตอนนี้เป็นเบอร์สิบสอง
หน่อยงั้นเปลี่ยนผู้เล่นหน่อย
เฮ้ย พี่โอมไม่พอใจอ่ะ
เปลี่ยนผู้เล่นหน่อย
หน้าไหมลูก
มามาเจ้าของเด็กดี
ผมเลย
ก็เป็นเขาส่งมาเจอเขา
กว่า
ออม
บัตเทิลไทม์คือถ้าเปลี่ยนขอบเป็นสีอื่นนะสวย
อ๋อ
อืมไม่รู้
แต่ขอบมันเหลืองไง
ไม่ถ้าถ้ามันไม่เขียนว่าการไฟมาจากตรงกลางอะถวย
เขาเขียนทำไมวะงง
ไม่เขียนเพื่อการลิขสิทธิ์ไงเฮ้ยหมายหมายถึงว่าเพราะ sleeve มันไม่สามารถทำเหมือนญี่ปุ่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
ไม่เขียนไม่ว่าแต่เปลี่ยนฟอนต์ได้ปะ
ไม่ได้
เออเปลี่ยนฟอนต์ฟอนต์ที่มันสวยๆหน่อยไหมแบบภาคภาคที่มันเขียนหน้าปกอะ
ฟอนต์เหมือนฟอนต์เริ่มต้นพวก Word อ่ะ
ไม่ใช่เหมือนนะมันน่าจะเป็นไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่านะไออะไรโรมันสักอย่างหนึ่งอะ
มันใช่เลย สอง
ขนาด
อ๋อ
เยอะไปลูก เยอะไปลูกเยอะไป
แกน อันแรกอ่ะ
เยอะไป
อันนี้อัดอัดคลิปอยู่วะ
เห็นไหมล่ะ
เวลาจำเป็น
เนี่ยไม่ได้จำได้ติดอะ
เห็นไหมล่ะ
อันนี้อัดหรือเปล่า
อัด
ก็บอกแล้ว
เยอะไปลูกเยอะไป
ตายแล้ว
จริงไม่ยากเลยอ่ะ คิดในแง่ดีดิ
ไปทิ้งเอ็กซ์พเรียไปสักตัวหนึ่งไป
เดี๋ยวทำช่องกับเขาบ้างดีกว่า
นะ
แอบทำช่องบ้างดีกว่า
นี่ผม
ช่องชื่อว่า มั่วสุ
ถ้าไม่ได้เรียนพิเศษก็มาได้ใช่ไหม
บาเตียน Channel
เออตัว
ยอดเกมยอด
เออบัตเจตชาแนลอะเนี่ยทำห้าคนทำมาทำห้าสี่เลย
เอ้ย
ชื่ออะไร
แล้ว
เอ้ย
อ๋อช่องแดงช่องแดงดากอนเอ็มพายอ่ะ
ดากอนดากอนพายชาแนล เออทำเนี่ยทุกช่องทุกช่องทำอะไรนะ
แต่ตอนนี้ค่อยๆขยับขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีแบนที่ลงมา
deck profile ทุกทุกสีไอเออ
เขาเรียกว่าอยู่ในเครือเดียวกันเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปมัน
เขาอยู่ในเครือบริษัทเดียวกัน
เดือนละ
เป็นเป็นช่องลูกแค่
นั้นจะเว้น
ก็แสดงว่ามันขึ้นมาเยอะดิ
ช่องลูก
เดี๋ยวไปกินข้าวมา
ผ่านละ
เอ้า ไม่ตีอ่ะ
เพราะว่าคน
ไม่จั่วเหรอจั่วยัง
ก็มาไม่ทัน
เริ่มก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไวเลย
เอ๊ะ
เพราะมีคนแถวเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โปรโมเขามีเอาไว้เอาไว้ตีนะครับ
มาซื้อของแต่เขาแข่ง
ครับใช่ไปเกตโตฟอนนิเกอร์
เฮ้ย ไม่เอาเรียตีก่อนเฮ้ย มันรู้ว่าจะไดฟอนต์
ได้คนนี้เหรอได้ตัวนี้เหรอสิบแปด
เขาเลยเออ
เอ้า
อ่ะ
ขยับบ้าง
เอานี้ไปได้นะ
เพราะเขามาซื้อโปรโม
เขาเรียกว่าเมื่อคุณกลับมาเล่นสีที่คุณชอบ
ให้เขามาร่วมกิจกรรม
คุณก็เปลี่ยนไป
ทีก็เกลียด ไม่ชอบแต่มันเกลียด
ก็เลยย้ายให้มัน
แต่แต่รู้สึกว่าเล่นสีเนี่ยดุสุดละ
ทิ้งอะไรดีวะ โอ้ต้อง
แต่ต้อง
สีแดงต้องเล่าร้อน
ยอม
งานแข่งใหญ่
ไปพี่โอม
ส่วนใหญ่ใหญ่
เรา
ทิ้งฟอน
ใครจะถือให้
ต้องการความอุ่นถอดเสื้อเถอะ
เอ้ย
ให้เราไปไม่ใช่อะไรหรอกอันนี้ก็เป็นปกติ
เอาไปไปดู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 
ไม่ดูครับ เออกดเห็นไม่ได้ไม่ดู
เราต้องช่วย
โอ้ย
ได้นี่เหรอ
ช่วยบอก
ได้นี่ก็สิบห้าข้าง
อ้าวเขาลืมไปเลย ไม่เป็นไรไม่มี จนอืมดีนะข้าพเจ้าไม่มีตัวนั้นนะ
สิงเด็ก
ทำไมแดงมันเฉียดไปเฉียดมาเนอะ
ไลโดอืมเดี๋ยว
มันเบอร์อะไรอ่ะหืม
ไม่เป็นไรครับ
คอเด็กคอเด็ก
เราศูนย์ห้าเข้า สีแดงจะเป็นที่หนึ่ง
อันนี้คือมือมือมือโคตรเทพบอกไว้ให้
โอ้ยหล่อ
ที่หนึ่งรองจากอีวา
ลองใจเลยว่ะ
เลยจัดจีออสดีกว่า
ไปโอเดไปโอเดไปโอเดไป
เออ
พี่พี่พี่
มหาเทพ
ไอ้ยมันจะคอร์สโอเดใส่
พี่แบงค์บอกเราเล่นมีมเลย
ฉีกเลยไม่เล่นแล้วตั้งใจเล่นแล้วชอบแพ้
จีกเลย ใช่เขาตั้งใจมากอ่ะ
ใส่หน้าระบายไป
เข้าเลย
เกตโต โอ้ไม่มี
เอาฟอน
ข้าวนั้นรู้เปล่าปรับพลังตามแวนการ์ดแข่งอะไซเคิลไซเคิลอะ
เอ้ยนี่มึงหลับอยู่ปะเนี่ย
ระวังลูก
อื้ออื้อ
ป้องกันอะไรไร้สาระ
จัวมีไหมมีไหม
ทิ้งการป้องกันไปซะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเดนโอเดนโอเดน
จั่วออเดอร์ออเดอร์
แล้วก็
ลงฟอร์ซัส
จั่ว
จั่วจั่ว
อืมแต่พี่บอยดวงเขาดีอยู่เขาชนเขาสองเทิร์นตี
โอ้ย ทูคอมโบ
กูว่าล่ะ
ไม่เข้าเลย
ทิ้ง
ก็มาดิว่าไอ้พวกเกรดสามกาดไม่ได้
ทิ้งแม่ง
บุลลี่จัด
สิบห้า
แต่ก็ตีแรงนะ
เกาเหรอ
เฮ้ยเก่าเออนี่ชั้นหนึ่งพอดี
นี่ไงเกาเหรอ
นี่
ไงเดม
สามารถช่วยเขาบ้าง
ไปดิยี่สิบ
มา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 เข้ามาเข้ามา
เข้ามาได้เลยฮิวทิกเกอร์
มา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 เฮ้ย
ฮิวพลังข้าง
เอ้ย
เออ
ฮิว
เก่งหมดแล้ว
คิวพลัง
แพ้ไปแล้ว
ลุกไม่ได้เป็นไงล่ะบอกแล้ว
เอาเกี๊ยว
เอ่อสามหมื่นห้าสี่หมื่นห้า
แพ้รอบแรก โอ้โหเขาไปแพ้รอบ
คิวพลัง
ผ่านเลย
เครื่องยังไม่ติด
น่ะแต่คดีอีกอะแต่คดีอีกอะแต่แต่แต่เธอจั่ว
ทิ้งไปทิ้งไป
มาทำไม
กี่กาวไป
เอ็งมันจะจำไรใส่แล้ว
ไลโด
ตายแล้ว
กดก่อนกดก่อน
ทำไมเขาไม่แปลกใจ
<laughs>
เก็บไว้ที่ได้ไหม
อืม
มันน่าจะบอกว่า search การ์ดที่มีคำว่าบารีน่าเนี่ย
เก่งไป
เราเจอแชมป์รอบแรก
มัน search ได้แต่โนเจ็ตอะ
ใช่ เจอได้แค่ไอรอนแมนบาร์กมาร์กวัน
โนเจ็ดโนเจ็ดเรียบร้อย
เฮ้ยเริ่มต้น
จ่ายครับ
ถึงเขาไปแล้วแปดหรือเขาตก
อย่า อย่าคุณอย่าทำอย่างผมอย่างนี้นะ คุณรู้ไหมผมเป็นลูกใคร
เอาตัวตัวเองยังไม่รู้เลยโห
เก็บไว้การทำงาน
ป้าผมพูดปิดไปเลย จะไปตามป้าป้าไม่ทันเลย
ชุบเด็ก มีเด็กกี่ใบเนี่ย
ไอ้พี่บอส
เทคไว้เออเทคเทคเรียกการ์ดจำไรได้หนึ่งบาท
เฮ้ยขออ่านหน่อย
ไม่อ่าน
แต่คู่แข่งเป็นเกรดสามนะ
โห
ถ้าเอ่อถ้าบอกว่าไม่เคยไลฟ์อ่า
นี่มาพอดีเลย
อ่ะ
วันพีซวันพีซ
ใครชนะ ใครชนะข้างบน
พี่บอสพี่บอส
ออสเตียนอีกแล้ว
เออ
อ่าโอเคจ้าจ้าจ้าไปเลย
เฮ้ยพาพาเมื่อกี้
มาเอาไปเอาไปเก่งเก่งเก่งไม่ต้องตามป้าแล้วผม
นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
เออว่ะ
บอล
กูกดเทคมือทิ้งทำไมวะเออนั่นเลยเนาะ
กลางลิฟต์ด้วยนะลูกไปกลางที่โต๊ะเลยลูก
เทคแวนการ์ดสามห้า
ที่หนึ่งกับที่สองลูก
เออ
เฮ้ยเอาโซ่ออกยังอะ
เป็นความลับครับ
นี่โอเวอร์ทิกเกอร์พลังแวน
อ่าพี่บอสก็เอาเพย์แม็กของพี่บอสอันนี้ก็เอาเอาเพย์แม็ก
จิจะ
ส่วนหน้าบกมือเฉพาะอะไรอ่ะ เฉพาะตัวที่มีความสามารถเหรอ
ทุกตัว
อ๋อ อะไรก็ได้ใช่ปะ
แถวหน้า
อ๋อเอ้ย ดีอยู่นะตอนแรกคือว่าติดชื่อ
สองหมื่นเก้า
เข้ามาเลยขี้ขี้ตาย
เฮ้ย โอ้ว่าจิกเกอร์
ไม่ประเด็นคือว่าดีนะ ข้างมันไม่ใช่เอ็กเพเดีย
รอลายข้าง
ทิกตา
ติ๊กตา
เออตา
ทิกตา
ไรสองได้
แล้วก็เซคันเช็ค
เกลียดว่ะ
ดอทิกเกอร์ตัวหนึ่งรอข้างนี้
เนี่ยแปลงว่าสีแดงมันได้แต่โอเวอร์วะ
เซคันเช็คโนทิกเกอร์
จริงๆอยู่ไม่ลุงเลย
แดมเดียวเองไม่มี
เออ
เอ้ยสาสองสาม
เข้ามาเลย
เฮ้ยคิ
ไปเหรอ
ปล่อยที่
พีจีคิคิพลังคิพลังนี้
เฮ้ย
เออเทคมาเรีย
โอ้ยสองแดมเอง
ออกไปทีนี้เดี๋ยวออกไปที่ชา
บ้าบอกแล้วสองแดมเอง
จริงจริงต่อแดมเองจริง
เมื่อกี้ถามแล้วว่าเอาไหม
ห้าหมื่น
กดเบ้ากดเบ้าระเบิด
ห้ามเหมือนกูไม่มีกาแล้ว
ทีเฮ้ย ไม่ปล่อยข้างทีวะ
ข้างบนแล้ว
ไม่ปล่อยข้าง
โอ้ยหิวหิว
อ้าว
ป้า
หิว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 
ไม่เร็วรอร้านรอร้าน
หิวพี่จีพี่จี
เฮียเขารู้อนาคตเขา
อะไรวะ
โอ้
รู้
ย
ไล่พามพี่ไล่พาม
อะไรวะเออ
โอ้ย
ลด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 
จัวทิก
ลนหมด
ไปไปพัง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 
โอ้ยไม่ดีพาม
อย่าโมโมโม
มาดิวะ ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
นี่
ไม่เป็นไรพอใจแล้วเล่นได้อะ
ลงเอาเดน พันสอง
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก สีเหลืองอะ
ศูนย์
สีเหลืองก็ไม่เท่าไหร่หรอก
มันไม่มีคอไปตรงนั้นวะ
ต่อตัวสอง
อ๋อ
ไปเลยออเดอร์
เรื่องคนห้าพันครับ ให้ใคร
เอาเด่น
เฮ้ย มันไม่มีตัวนั้นเว้ย มันไม่มีตัวนั้น
ใช่ มันไม่มีร้านลุก
มันไม่มี ไม่ใช่
ลากูเร็ว
เออ ไม่มีรักกูเร็ว
ไม่เป็นไรพี่ พี่รอดได้ก็ดีแล้วพี่
สามสาม
อ๋อเจ้านี่เหรออ่าไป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 
ฮิชานะฮิชานะ
เฮ้ย เลิกให้ช้าสักที
อ่ามีไงฉลาด
ชิบหายแล้ว
อันนี้สามหมื่นสี่หมื่นสาม
ยิงมือหลังอ่ะปล่อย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 เออเออ
มันเปียกน้ำก็ร้อนจะเอาเหรอ
อ๋อไม่ได้บอกห้าพัน
หมื่นแฟนตียี่สิบแปด
อืมอืม
ช้อปปี้ก่อน
โฟร์ได
พี่พี่พี่ไดมอนด์พี่ลุกไม่ได้นะ
ฮิวไปสาม
นั่นน่ะโต๊ะว่างนั่นน่ะ
เออว่าไป
สาม
ข้างในข้างใน
พาง
โอ้เยอะไปแล้ว
เออเออ
เอ้ย ได้อยู่
อาเดน
ว่างบางทีป้าไว้ทำงาน
ฟอนต์ห้า
เออฟอน
โอ้ฟอนต์อีก
หมื่น
เออโอ้ย
ไปเอานั่ง
อ่าสาม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโยม
โยกโยกโยก โยกนิดหน่อย
ไม่ผมวางลูกเต๋าให้แล้วพี่หรืออะไร
ได้ได้
ลงมาบอกอีกคนละหมื่นใช่ไหม
ใช่เอาบอร์ดเลย
แม็ก
อันนี้จะเป็นสี่
ไอ้แล้ววันนี้
อันนี้ก็หนึ่งเนาะ
เขาก็เห็นคนคอยทำห้าหกที
มาพี่จีมาพี่จีมาพี่จีมา
แล้วได้ทำกี่รอบ
นั่นเป็นสอง
เท่าไหร่ แล้วมา
เอ่อสามหมื่นสามห้าหมื่นสามหกหมื่นสาม
ทำกี่รอบ
ไม่นะจะระเบิดไปเนี่ยแป้ง
พี่คอยได้สี่อ่ะ
เฮ้ย ไม่
เว้ย
ยี่สิบแปด
ดี
สามแปด
ว่าเสาใหม่แหละเราหลังหมดเลย
ห้าแปดหกแปดเอ้ยใช่ปะวะห้ายี่แปดสามแปดห้าแปด
ไม่ต้องเด็กหญิง
ใครได้บ้างเรื่องซองแข็งมาบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวนะไม่ต้องซื้ออะไรกินนะ
เจ็ดสาม
อืม
มีก๋วยเตี๋ยว
อืมอันนี้เบสเป็นสี่หมื่นสาม
ๆอันนี้บอย ผมห้าพันเลย
หกสาม
เฮ้ย
หกสามเฮ้ยโหให้น้ำหน่อย
จี นับไหมนับไหม
ไม่นับไม่นับแล้วพีจีแล้วเวลาเฮียฟอนต์ขึ้นมือนะ
ไม่นับแล้วพี่จีแล้ว
จัว
ไอ้ลองแบบ
อ๋อ มันน่าจะไม่มีใครแล้วล่ะมั้ง
เฮ้ย ไม่คิดจะได้เหรอฮาแฟง
อ่ะราชการยังไงจังหวะนี้
ไม่เป็นไรพี่เรามีฮิวใบ
หมดแล้ว หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
ไปที่หนึ่งสองใช้โคตรคุ้ม
เฮ้ยมันเสือแย่ตัวเนี้ยทำไมได้ลืมแล้ว
หยิบ
พูดเหรอ
ใช่
พูดอย่างเดียวเหรอ
ออโตชาหนึ่งใช่แล้ว
อ๋อ
สแกน
อยากได้กล่องแบบกล่องมันติดเลย
โอเวอร์เดท
เฮ้ยมันไม่ยอมใช้ไอ้นั่นวะ
ไม่ไม่อะเราเฟี้ยวเกิน
เก่ง
เออไม่ไม่ควรครับว่า
ใช่
มันเป็น storage
ครับแม่งเลย
เออ
มันคือ storage
ผมอยากเห็นผมอยากเห็นข้างใน
ไม่มีลูกข้างในเป็นความว่าง
หาอะไรวะ
มันคืออะไรนะ
มันคือ storage มันคือที่สำหรับใส่การ์ดลูก
แค่นี้
ทำไมไม่โอ้ยอยากจั่วขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมอยาก เป็นกล่องเฉย
เอออยากจั่ว
มันเป็นกล่องเฉยๆลูก
ๆอ๋อกล่องเฉย
ไม่กดแท็กแวนหน่อยเหรอ
เป็นกล่องเฉยๆเลย
จั่วไหมอ่ะ
เออ
ไม่มี มีอ่ะ
อ๋อ มันใช่ มันเป็นกระดาษเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่ มันทิ้งไปแล้วแฟงอะ
เออทิ้งละ
เป็น
มันทิ้งไลท์ไปสองรอบแล้ว
ผมอยากได้แบบที่มันเป็น
อ่าสามหนึ่ง
แบบไอ้กล่องมีกิบอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้มึงก็ไปเปิดเมจิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองพัน
พี่พี่ดูให้ดูไหม
หนึ่งเก้า
สองเท่าไหร่สามหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้า
ว่าด้านในเป็น
ขอเชื่อใจ
กำมะหยี่เงี้ยนะ
สองไดไดฟอนต์ไปลูกแรกไม่ต้องคิด
ไม่ใช่
ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ
อ๋ออันนี้
จัวก่อน
แบบนี้น่าจะต้องซื้อ
ชนะฮารัสเปล่า
แต่ว่า
ต้องซื้อแยก
โอ้ย ยังไงดี
ไม่
เอาไปกัน
มีแต่ว่าเดี๋ยว
เฮ้ย ไอ้นี่
ปึ๊บ
หน้ามา
อ้า
ข้างหน้า แม่ยังไม่ได้เอาออกเลย
อ่าไอ้ซองแข็ง ซองแบบนี้เลย
สองห้า
ใช่
ซองแข็งยาวผมไม่
โอเวอร์ทิกเกอร์โอเวอร์ทิกเกอร์
เฮ้ย
ซองแข็งผมก็บอกไม่ซอง
ทุกอย่างที่มันกาด
ว้าวกูแตกกูแตก
แบบแข็ง ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่อ่ะ
เออ ยังไม่เข้า
เอาเด่นมาเล
ไป
ย
มาจากญี่ปุ่น
เลย
เลย
ไอไอไอกล่องเนี้ย
ไม่
เดี๋ยวรอให้คุณแม่เอาออกจากลังก่อน
เห็นไหมเราพลาดแล้วแฟงจุดหนึ่ง
ไม่ไม่ได้พลาดหรอกพี่ มันใครจะไปคิดเป็นโอเวอร์วะ
มีอยู่ในลังมันมีแบบเป็น
เฮ้ย
มันเหลืออยู่ใบเดียว
เป็นอันหนึ่งสองอัน
มึงว่ามึงมีพระเอกเหรอวะ
อืมอันใหญ่เลยฮะ
มีบาเตียนเปล่า มีบาเตียนเปล่า
ราคาก็อยู่
เออมันมีนี่หว่า
เฮ้ยมีบาสเตียน
ที่ไซส์ของมัน
มันมี
หัวกอง
ลุกไม่ได้
ใช่เป็นแบบก็มี
มีมันมี มันมีบาเตียน
เป็นกล่องใส่เด็กก็มี
มีเหรอ
มี
มีทั้งแบบเด็ก
มันได้ได้
แล้วก็
เอานี่เลย
อ๋ออยู่ข้างหน้านี้เลย
นั่นน่ะนั่นน่ะเขา
เอาไปที่เดิมด้วย
เดิมก็เอาเดนเลย
มาส่งคุณแม่ยังไม่มีเวลาแกะเลย สองลังใหญ่นั่นน่ะที่
trigger trigger จ้ะเฮ้ย
พอรู้ไหมครับแกะเท่าไหร่
หนึ่ง เดี๋ยวแม่จะแกะพรุ่งนี้ลูกพอดีมันติดแวนยุ่นเข้าลูก
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นบาสเตียน
แล้วคนที่
โอ้ย
เอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
คุณย่าต้องไปช่วย
เอาไปเลย
เขาแกะแวนยุ่นไง
บวกห้าพันจากตัวหลังเนาะ
ใช่
เฮ้ยยิงออกมากี่ใบแล้ววะ นับก่อน
นับอยู่เลยอ่ะ
ป้าครับถ่ายรูป
เฮ้ย ไม่ตายหรอก
โอ้ว่ากูออกมานานแล้วเว้ยอ้วน
กัด
มันยังไม่มา
เฮ้ยยิงออกมาแค่สองใบเอง
สามหมื่นสาม
ตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยเปียร์ที่เปียถามอ่ะยังไม่มีเลย
อุ้ยสามสามไปแล้ว
ทำไมสามสามอ่ะ
ก็บวกห้าพันสองหมื่นสามสาม
แต่รอเล่นอยู่ ใช่
อันนี้สองหมื่น
อ๋อตัวหลัง
หมดแล้วครับ
นี้สิบสาม
เมื่อกี้ผมถามแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
เหรอ
อันนี้สามแปด
คนเขารอแล้ว
ใช่คนรอแล้ว
ไม่นานนี่มันก็
ไม่นานศูนย์หกสามห้ากรกฎาคมไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยชนสี่ห้าพันอืม ยี่แปด
วัดเลยตรงนี้แหละ
ทะเลปื้ออะไรปื้อ
คือคือต้องหา
อะไรอะ
เฮ้ย
หนึ่งต้องเก็บไว้นะหนึ่ง
พี่ก็กี่ใบละ
หนึ่ง
ทิกเกอร์เหรอ
ก็พวก
หนึ่ง
สามัญต่างๆนะ
หนึ่ง สองสาม
สองสาม
มีอยู่ชุดหนึ่งที่บ้านแต่มีคนเล่นแล้ว ผมก็เลยจะมาซื้ออีกชุด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ใช่ต้องต้องแยกไม่งั้นดึงกันเละเทะเลย
สิบสิบเอ็ด
ถ้าเราไม่มี
สองสิบสาม
ก็ต้องพีแล้ว
สามใบ
มือกี่ใบ
มือมีอยู่สี่
คนก็รอกันเยอะมาก
แล้วตอนนี้ผมก็มารอ
ห้าใบ
ห้าร้อยลูก
ได้เดียว
ใช่
ไปเลย ไปได้เก็บสามเก็บสามไม่มี
เฮ้ย รับเอา โอ้ย
ทิ้งพลัง
ของอะไรของของหมวก
มันจะเป็น
พีจีมา
อืม
ห้าหมื่นสาม
ของอะไรของอะไร
อย่าดู
อ่าพีจีมา
ไปปอกกันฮิวสวน
เฮ้ย มันฟอยล์ว่ะ ไม่น่าใช่
ไม่จะไปเปล่าไม่จะไปเปล่า
พวกนั้น
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้โอ้
โอ้ยรักเขา
เรียมว่ะ
โดนไปนั่นฮิวโดนไปนั่นโอเวอร์
เป็นไงล่ะ
คือพอบอกว่า
ทำไมตอนเล่นกูไม่ได้อย่างงี้วะ
เอาเอาสองอันเลย
ทำไมตอนแข่งไม่ได้งี้